มาครับ ระโงกขาว
ดอก
มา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  เอาตีก่อน
จ้ะมาจ้ะ
ยายนุกรเป็นยางกาย
ดอกสวยๆ
อันนี้หาน้ำกรดโอ้ครับดอกที่สวยเลย มาครับ ระโงกขาว เด้อเอากิ่งใหม่เอาก่อนเด้อ มาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดครับพฤษภาคมหกแปดครับวันนี้ วันนี้ก็เขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับ หลังจากเมื่อวานบ่ได้มาเนาะครับเนาะเมื่อวานส่งของเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานนี้ถ้าถ้าถ้ามาถ้ามาหาเห็ดครับก็ส่งของบ่ทันครับก็เลยได้หยุดส่งของนะครับเนาะ หมายเก่าหมายเดิมครับอำเภอนาจิรวยจังหวัดอุบลครับวัดภูพระลานสูงครับไปครับไปตามหลุมนั้นหนุ่มอินดี้ว่าหนุ่มอินดี้สิมาหรือบ่มาครับไปครับ มามาพอแล้วครับไข่ละโงกขาวครับ
ระโงกขาวจ้ะ
อืมคนกระลิ้นเนี่ยเด้อครับ ดอกมันครับ ไข่หนึ่งครับลืมเก็บ เพิ่งเปิดเจอเนาะ
แม่นจ้ะ
ละโงกขาวครับดอกดอกหนึ่งสวยๆ ละโงกขาวครับโอ้ดอกใหญ่เลย
ดอกงามๆเลยจ้ะ
อ่ะ
สอง
หวานครับ
เอาเอาอันจะไหนกันเถอะ
ผงหวานคือเราครับ
โอ้เนาะขาแบบใหญ่เลยจ้ะ
อ๋อครับ
นี่จ้ะ ดอกนึง
นะครับ ผงหวานให้เราครับ โอ้ครับดอกที่สวยเลย อืม ขอกำครับ มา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 เบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
มาเจอแล้วจ้า
ละโงกยักษ์ครับละโงกยักษ์
เห็ดละโงกยักษ์จ้ะออกเป็นหมูเลยจ้ะนี่
นี่แหละครับทั้ง
ออกมาเบิดเลยจ้ะท่านี้
ทั้งไข่กำลังโผล่หัวทั้งดอกไงครับบางอย่าง
โอ้ตัวนี้แบบงามเลยจ้ะ
อู้ น่อ
ของจริงนี่แบบงาม ดอก เอานุ่ม เริ่มเก็บเลยจ้ะ
เด้อเอากิ่งใหม่เอาก่อนเด้อ มามามา
มาจ้ะ
โอ้ย โอ้หนัก
ใส่นี่เต็มตาไว้จ้ะ
แม่น
นี่มาก็พอกับแม่เนาะหนุ่มเนาะ
แม่นครับ เมื่อกี้ตม
เก็บยาก แน่นิดนึงเนาะจ้ะเพราะว่าฝนมันตก
แม่น
ต้องระมัดระวังในยานมัน หักมันอืม
โอ้
แต่แต่ว่าตัวใดบ่ได้ก็สิบ่เอาเนาะหนุ่มให้มันเป็นเสือจ้ะ โบกมัน
ไข่ครับ
ไข่กับโผล่หัวแล้วล่ะจ้ะ
อืมแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดละโงกจ้ะ
อืม
ดอกเหยียบเอาบ่หนุ่ม
เอาดอกมันมันมันบ่ใหญ่เลย
บ่
มันเหยียบแล้วมันบ่ใหญ่เดะ
น่าสิเหยียบแต่มื้อวานแล้วเนาะ
อืม
จ้ะมีอีกจ้ะ อืมตัวนี้ก็งามคือกันจ้ะ
เนาะ กำลังโผล่หัวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ มาจ้ะ
ยายนุกรเพิ่นย่างกาย
ดอกสวยๆแม่นจ้ะอู้
อันนี้หาน้ำก้นให้เราเนาะ เห็ดระโงกครับ
เห็ดละโงกสวยๆจ้ะ
โอ้ย
อือ
สุดยอด
<laughs>
อลังการแรง อื้อ
อยู่อยู่ในกล่องว่างามเลยตัวจริงให้งามจ้ะเห็ด
แม่นอืม
นี่เก็บช่องหมู่จ้ะอู้แบบงามเลยในกระตา
เออ เนาะ
เห็ดแบบงามจ้ะ
อาครับผึ้งขาว อืม
อู้ตัวนี้เป็นหมู่เลยจ้ะ
เนาะ
ดอกบักใหญ่ๆเลย
ดอกน้อยเอาไว้เนาะ
เอาสองดอกนะ
อา
เดมาอยู่เหลืออยู่จ้ะ ปลานี่
อาครับ ครับ
เห็ดผึ่งขาวจ้ะ
แม่น
แต่ว่าบางท่านเอิ้นเห็ดผึ่งไข่เนาะ
มาครับระโงกขาวคือเก่าครับ สองดอก ระโงกขาว เลือดครับ มาครับ หัวขาว
ดอกงามๆคือเก่าจ้ะ
เขียนมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
มาจ้ะมาเก็บเห็ดผึ้งเลือดต่อจ้ะ
ออกน้ำกันก็เห็ดเพิ่งเดือน
ออกนำกันเลยจ้ะ
อืมดอกนี้นะ โอ้โห
อู้ไข่หน่อยมันตกไว้เด้อจ้ะเนาะ
แม่น
บ่ได้เอาเด้อจ้ะสวยงามจ้ะ
นะครับ หัวขาว โอ้
เฮาเก็บเฮาเก็บอยู่หันนั่นเด้ไกลๆกันนั่น เฮาเก็บอยู่หัน
โอ้ขาวครับ
ตัวนี้เอาบ่หนุ่ม
เอาเลย บ่ได้ดอก
อู้บ่ได้ดอกเอาไปเสียซะ อือตัวนี้ดอกใหญ่แรงจ้ะ อู้ดอกงาม อู้ใกล้จะเต็มตาแล้วจ้ะ
หนูกำครับ มาครับ
มาเปิดเบิ่งจ้ะ
หัวขาวโอ
ดอก้มีจักดอกตัวนี้
ย โอ้ย แบบงามเลย
อู้ นี่จ้ะเดี๋ยวถ่ายไข่ให้มันเบิ่งนำเด้อจ้ะนี่ดอกดอกมันซ้ำนี่ดอก
เนาะ
ออกเรียงกันแห้งจ้ะ
อืม
นี่
เบิ่งไข่
ไข่เลือกเอาสิเลือกเอาแต่ดอกนี้ไข่ใหญ่ๆเด้อจ้ะ
เนาะ
อู
นี่ดอกบานดอกทวนนี่
้ ออกเป็นชายเลยจ้ะพี่ พี่มีอีกจ้ะอู้ โหดโหจ้ะนี่นุ่มเปิดเอาไม้นุ่มนั่นนั่นขาวๆนี่
อืม
อู้งามเลยจ้ะ
มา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  เอาทิ้งก่อน
จ้ะ
โอ้ย
ดอกงามๆพอดีแกงจ้ะ
ดอกสวยๆนะครับ
มีต่อจ้ะเก็บต่อเลยเด้อจ้ะสิเลือกเอาแต่ดอกไข่ใหญ่ๆเด้อจ้ะ ไข่น้อยๆสิสิบ่เอาเด้อจ้ะเพราะว่า
เอาไผเนาะ
แม่นจ้ะมาอยู่นี่อยู่เลยเนาะ
ไปเอาบ่นี่
ตัวนี้มันขึ้นดอกเลยเด้มันสิอันนี้แล้วนี่
ไส อืม
เอาเลยตัวนี้ ตัวนั้นเอาบ่ เอาโลดเนาะ
อืม
เปลือกถ้าเปลือกมันบางมันขึ้นขึ้นดอกไวจ้ะ
อืม
นอกจากสิเปลือกหนาๆขึ้นดอกจ้ะ
มาครับ ละโงกสีส้ม ละโงกสีส้มเก็บยากแหน่เดะเนาะ
แม่นจ้ะ มันอยู่เลิกเนาะหนุ่มเนาะ
แม่น
โบกมันอยู่เลิกจ้ะ
มันคือละโงกขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่เอาดอก อันใดอยู่เลิกมันก็เปื้อน
มันสิไปเปื้อนหมู่มันเนาะหนุ่มเนาะ
อืม
จำเป็นจะต้องได้เอาขามันเลยจ้ะเอาทั้งขาทั้งเอาแต่ขากับดอก
นี่เบิ่งติล่ะโอ๊ย
อือส่ำนี้มันก็บ่ได้จ้ะเนาะ
มันบ่ได้ดอกเนาะ มันออกเลิกแรง ย้านไปเปื้อนหมู่มัน
จิ้มเอาแต่ดอกมันกับขาเนาะ
โอ๊ย อิหยังโอ้ คือออกเลิกแท้ น่ะ น่ะ บ่แม่นเห็ดปวกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย โอ้
วู้
โอ้
โอ้บ่ได้บ่ได้
เอาไว้เนาะ
เอาไว้ซะ
เอาเป็นเสื้อซะมันดอกน้อยแรง อืม อิหยังเขาเห็ดระโงกนี่คือออกเลิก อืมปล่อยบอกว่าเป็นเสื้อซะ
มีอีกบ่หนุ่ม
อืม ประมาณครับ มาครับ เบิ่งเลือด
ดอกงามจ้ะ
อือ
อ่ะบ่เอาบ่
บ่ได้มันเฒ่าจัง
บ่เฒ่า เฒ่า ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ
อืม เบิ่งเลือดครับ
อื้อดอกงามเลยจ้ะ
มาครับ หัวขาว อุ้ย โอ้ยบ่ได้
บ่ได้เด้อจ้ะ
เปื่อย เอาไปเลย ไปครับไข่
ไข่ละโงกขาวด้วยจ้ะ
แม่นครับ อู้
คือจังเป็นสีขาวๆคือจังนั่น
อู้
มีอีกเหรอ เนาะ
อืม มาครับละโงกแดงครับ
ยาห้าเลยหมูสีแดงอยู่เลยเนาะ
ละโงกเหลืองด้วยครับตัวนี้ อืม อืม มาเก็บเลย มุดมันโอ้ มุดมันหลาย
หมดคันจ้ะ
อืม มาครับละโงกขาวครับดอกหนึ่ง อืม
อืมอืมอย่าไปช่วย
มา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  โอ้ละโงกยักษ์ละโงกยักษ์
ดอกงามจ้ะ
ขอให้ทานครับ
ดอกกำลังพอดีกินนะจ้ะ
น่ะ อืม ให้ทาน อืม มัน เห็นบ่
เห็น พี่น้องเอาผิดได้เลย
เฮ็ดทานครับโอ้ โอ้เฮ็ดทานเป็นหมู่เลย แดงแตกมันแตกครับ
ผึ้งแดงนางแตกนั่นน่ะ
อ่าครับเลี้ยงมันแตก ดอก แดงมันแตก หัวกำครับ โอ้ย
หักสวยเนาะ
อืม
แต่ว่ายังได้อยู่จ้ะ
อืมแดงมันแตก ขอกำครับ นะครับลงของเขา ลองนึง นะครับลงของเขาครับ โอ้ ค่ะ
เห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกกำลังงะจ้ะตัวนี้แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่จ้ะ อืมดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ มีสองดอกจ้ะ กำลังเป็นกระโอ
นะครับลงของเขาของเขาครับ เหมือนจะเป็นแฝดว่ะตัวนี้แต่ก็บ่แม่นเอ้า
ไม่งัดหรือเปล่า
เออ
เอาแต่ดอกนุ่มถ้าบ่ได้
อืม นะครับลงของขาวครับ
เพิ่งอีตันจ้ะ
อ๋อหมวกสีส้มครับ
อืมอืม
ระโงกขาวครับ
อืม
ระโงกสีส้ม โอ้ยแดงไม่เปลี่ยน ดอกมาก ครับระโงก ดอกใหญ่ๆเด้ โอ้ยแม่งเจาะได้แต่หัวเนาะ มาครับโอ้ระโงกแดงออกโต้ทางครับ เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม เปื้อนขี้ดินเด้อครับเนาะ อืมบ่ได้เลย โอ้ย อืม โอ้ย ครับ สีแดงให้เขาครับ เลือดครับ มาครับมันปู
จ้ะ มาเก็บจ้ะ หนูเอามีดติดตัดเลยหนูเพราะว่ามัน มันออกในกอไผ่ด้วยจ้ะมันก็ ก็เลย เก็บยากนิดนึง
เอาไว้เนาะ
แม่นจ้ะดอกไม้เอาไว้เนาะ มันปูก็กำลังออก
โอ้ขาใหญ่แฮงตัวนี้ ครับ
เฮ็ดเป็นเขาจ้ะ
แม่นโอ้ดอก แข็งเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มาครับเฮ็ดผึ้งอ้อยครับ โอ้สารพัดเฮ็ดคือเก่าเด้อครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เลือดครับ อ้าวสองดอกงามๆครับ เอาครับมาสรุปยอดได้ยอดมันของเราครับมื้อนี้มาเบิ่งกัน โอ้ยอลังการครับอลังการ ระโงกขาวเนาะ
แม่นจ้ะดอกใหญ่ๆจ้ะ
ระโงกขาวยักษ์โอ้
มีแต่ดอกใหญ่ๆพอดี
แต่ระโงกสีก็ได้บ่หลายครับส่วนมากก็ระโงกขาวเนาะ ระโงกขาวก็เห็ดเผิ้งเห็ดเห็ดเผิ้งแหน่ครับ
เฮ็ดผึ้งเลือดแน่เนาะจ้ะ
ปนๆกันไปเนาะ นี่แต่ส่ำนี้ครับ หลังจากเมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานก็ส่งของแล้วครับก็เลยบ่ได้มาหาครับ เอามื้อนี้ก็โชคหมานเนาะ เอาผมก็สิขอลาลากลับบ้านแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเบิ่งคลิปต่อไปด้วยครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า